ไปดูการเดินหน้านโยบาย 120 วันวาระพืชกระท่อมนะคะ กองทัพภาคที่ 4 โดยกอรมนภาค 4 ค่ะได้เดินหน้านโยบาย 120 วันวาระพืชกระท่อมคุมเข้มทหารเกณฑ์ห้ามยุ่งเกี่ยวสิ่งเสพติดสั่งทุกหน่วยสแกนเข้มบำบัดผู้เสพสร้างเครือข่ายชุมชนรอบค่ายค่ะ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าได้มีการเร่งนำนโยบายรัฐบาล 120 วันวาระพืชกระท่อมมาปฏิบัติใช้ในพื้นที่เพื่อสร้างทหารกองประจำการให้ห่างไกลจากยาเสพติดพร้อมกำชับให้ทุกหน่วยได้มีการคุมเข้มและร่วมมือกับชุมชนรอบค่ายเพื่อสอดส่องพฤติกรรมพันเอกกิตติศักดิ์นีวงศ์โฆษกกรมน.ภาค 4 ส่วนหน้าเปิดเผยว่าพลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาคที่ 4 ได้สนับสนุนนโยบายนี้อย่างเต็มที่ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์คนดีที่มุ่งสร้างกำลังพลที่มีวินัยและมีคุณภาพเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดที่แพร่ระบาดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะในกลุ่มเยาวชนโดยมีการเน้นย้ำให้กำลังพลทุกคนต้องไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นกระท่อมกัญชา ยาบ้า ไอซ์ หรือเฮโรอีนรวมถึงห้ามปลูกพืชเสพติดในพื้นที่บ้านพักหรือภายในค่ายทหารอย่างเด็ดขาดหากพบการกระทำความผิดเจ้าหน้าที่สามารถดำเนินการจับกุมได้ทันที
สำหรับทหารกองประจำการที่อาจมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดมาก่อน ทางผู้บังคับบัญชาจะให้ความรู้ความเข้าใจ และหากพบว่ามีการติดยาเสพติด จะนำตัวไปบำบัดรักษาตามขั้นตอน แต่หากยังไม่สามารถเลิกได้จะมีการลงโทษตามลำดับ นอกจากนี้แม่ทัพภาคที่ 4 ยังกำชับให้ทุกหน่วยทหารในพื้นที่เฝ้าระวัง และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชนรอบค่าย เพื่อป้องกันไม่ให้มีการจำหน่ายยาเสพติดให้กับกำลังพล ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์และความสามารถของรั้วของชาติในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่ครับ